สวัสดีค่ะ มาพบกับสุรดา Channel อีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา easy simple but yummy มื้อนี้ได้หยังพี่น้อง หิวข้าว <laughs> วันนี้ตำป่นกบคือเก่าพี่น้องตำป่นกบเบิ่งพริกแห้งเบิ่งเนี่ย อืม ใครไม่ทานกบก็ต้องขออภัยนะจ๊ะสุรดากินกบพี่น้อง อันนี้บักกอก ผักมีสมอ ลูกสมอ หน่อไม้สิ่งมะเขือ บวบลวก ดอกแคยอดแค อันนี้ต้มมะเขือต้ม มาพี่น้องหิวข้าวเว้าไปอือน้ำลายไป เปร อืมจะบอกว่าใส่มะกอกแซ่บพี่น้องอย่าล่นถ้วยเด้อจ้ะ อืม คัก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 มาพี่น้อง มากับข้าวเหนียวใหม่ หนึ่งห่อนๆเลยพี่น้อง วันนี้อากาศข้างนอกหนาว อากาศเย็นว่ามันถึงหนาวดอกพี่น้อง อากาศเย็นลมแห้ง กินอยู่ในบ้าน แต่ก็เปิดพัดลมออมๆอยู่เนี่ย เห็ดนั่นเห็ดนี่มันเลยเหี่ยแตก มาพี่น้องมา มาเลยจะลงมือกันเลยโอ้ยอันนี้ บักกอกผู้ใดบ่เคยกินก็จะเป็นแบบ เปรี้ยวๆหวานๆอืม อืม มะเขือมะเขือต้ม อืม แซ่บค่ะพี่น้องเออ อืมจะหล่นมาเลยนะ แป๊บแป๊บเอาหยังเอาหยังเคลียร์ <laughs> อืม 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 ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งพี่น้องหิวข้าวสั่นงอกงอก มาเด้อจ้าเด้อ ทางไกลทางไกลต่างประเทศในประเทศ อืม อืม เคยกินบ่ บักสมอพี่น้องพี่น้องพี่น้อง <laughs> บักสมอ อืม ก็จะเป็นสมสมฝาดฝาดขมขมติดนิดนึงเนาะพี่น้องแต่ เคยอั่น กินกับป่นมัน หวานคอพี่น้อง อืม ค่ะ มีหมูอยู่พี่น้อง ซี่โครง ซี่โครงหมู เป็นหยังคือบอกมีหมู มื้อนี้อยากกินข้าวกับป่นคักคัก เลิศ เลิศมากค่ะ เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมได้มื้อนี้แซ่บป่นแฮง อืม อืม เอาช้อนก่อนพี่น้อง เอาช้อนมาหยัง เอาช้อนมาซดป่น มันสิหล่น อืมคัก บวบลวกพี่น้อง อืม อืม อืมบ่ต้องฮีดดอกเนาะ <laughs> บ่ต้องฮีด กินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องน้ำหนักขึ้นสองกิโล คนหนักสี่สิบ สี่สิบเจ็ด ตอนนี้สี่สิบสี่สิบเก้าโล กินข้าวแซ่บ ตั้งแต่กี้อยู่ผู้เดียวพี่น้องข้าวแลงบ่เคยกินจักเที่ย บัดพ่อใหญ่เลาอั่นย้ายมาอยู่แล้ว พากันกินข้าวแลงเด้บัดนี้ <laughs> เว้าผิดพี่น้องยังบ่ทันย้ายดอก <laughs> ใกล้แล้ว อืม หมายถึงช่วงเราอยู่ เฮาบ่กินเพิ่นก็บ่กิน บัดนี้ซุมบ่เคยกินข้าวแลงก็กินนำกันแต่บัดนี้ อืม หมู่เพิ่นว่ากินหลายๆแหน่ให้มันได้อ้วนๆนั่นน่ะ ทันได้ถึงห้าสิบโลจักเทื่ออยู่พี่น้อง ส่วนฮอดห้าสิบโลคือสิหันใจยาก <laughs> อืม ใส่บักพริกสองช้อนเนาะ อืม คักพี่น้อง ได้กินสมอยากแล้วบักสมมอ มันสมสม มัน สมสมชวนให้กินข้าว เจริญอาหาร เป็นผักกันผักป่าเนาะพี่น้องตะกี้ไปทงนา มีมีอยู่นาต้นหนึ่งอยู่พี่น้อง อืมเผ็ดอยู่ตัวเนี่ย จักสิกินผักหยังแหน่ หิวข้าวคัก มันก็สิบเอ็ดโมงหิวข้าวคัก ในระหว่างอัดคลิปพี่น้อง อืม จะจะกินหยังแหน่ ผัก หม่องแก้ก็หีดออก โอ้ย ขออภัยจ้ะ คันเผ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะ Surada น้ำน้ำหูน้ำตาย้อย เดี๋ยวช่วงไหนกินข้าวเบื่อเบื่อสิพาไปเที่ยวดอกพี่น้อง <laughs> ช่องสุรดาก็ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง <laughs> ปีหนึ่งก็บ่ได้กดเงินเทื่อหนึ่งดอกช่องสุรดา <laughs> อืม มะเขือต้มหวานหวานหวาน อืม แซ่บครับ ใส่เต็มเลยล่ะพี่น้อง <laughs> ข้าวเบิดก็เครื่องกล่อง <laughs> แซ่บป่น ฤดูนี้กบมันพี่น้อง ฤดูเอาข้าวขึ้นแล้ว ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องจ้า อืม อืม เอาแต่มีผักติดฟันติดเฟิน ขอบคุณหลาย ๆ จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมสุรดาเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลาย ๆ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า See you next video. Thank you for watching. Bye bye.